โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะ ถ้าแม่เปล่งต้องการให้ลูกโตเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่ลำบากโดยไม่โง่โดยไม่ต้องคอยหลบคอยซ่อนด้วยความไม่รู้เหมือนที่แม่เปล่งคิดจะหลบเนี่ยนะ แม่เปล่งต้องไม่ค้านเรื่องที่จะให้ลูกเรียนต่อนะ
ฉันก็ไม่ได้ค้าน แต่ว่าฉันแค่ไม่อยากให้ลูกไปอยู่ไกลตานะพี่ขุน
ก็อย่างเดียวกันนั่นแหละ ฉันเห็นใจแม่เปล่งนะแต่แม่เปล่งเนี่ยต้องทำหน้าที่ของแม่ที่ดีให้ครบถ้วนสมบูรณ์ นั่นก็คือต้องวางอุเบกขาในจังหวะที่สมควรวาง หากไม่ยอมให้ลูกไปไกลตาแล้วลูกจะเรียนสรรพวิชาได้อย่างไรเนี่ยฮะ เพื่ออนาคตรุ่งโรจน์ของลูกเนี่ย แม่เปล่งต้องเฉยสถานเดียว ลูกจะได้ไม่กังวล นี่เข้าใจหรือเปล่า
ไม่เข้าใจเอ้ย เข้าใจจ้ะ
ดีดีต้องอย่างนั้นนะนี่ดูอย่างแม่สิแม่เฉยไม่พูดสักคำนึงเห็นไหมเนี่ยแสดงว่าแม่เห็นด้วยนั่นแหละว่าสาโรจน์เนี่ยควรไปเรียนต่อใช่ไหมแม่ แม่แม่เป็นอะไรไปอีกคนแล้วเนี่ยแม่